สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้ มีฟืมงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมยี่สิบห้าลบปลายแปด เจ็ดสิบห้าเซนค่ะ เป็นฟืมทอผ้าซองตะกอค่ะ ฟืมทอผ้าขาวม้าเด้อค่ะงามๆค่ะ เชิญชมกันได้เลยจ้า ฟืมทอผ้าขาวม้าค่ะงามๆค่ะ เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอก็มีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ งามๆจ้ะ ทอผ้าขาวม้าเด้อค่ะ เนื้อผ้างามดีจ้ะ ฟืมทอผ้าซองตะกอ ยี่สิบห้าลบค่ะ หน้าฟืมก็เจ็ดสิบห้าเซนหน้าผ้าก็จะเจ็ดสิบสามเซนเด้อจ้ะขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า